สวัสดีค่ะ ชื่อทัศนีเทพวงศ์นะคะ ค่ะ ก็ตอนนี้ก็ทำธุรกิจเกี่ยวกับ Import Export นะนะคะ ไปที่ประเทศพม่า แล้วตอนนี้ประเทศพม่าก็กำลังบูมมาก ก็เลยคิดว่าเราควรจะทำ Exhibition ให้คนไทยนำสินค้าสินค้าไทยไปขายให้พม่า ซึ่งแบบว่าพม่าเนี่ยจะนิยมที่สุดคือสินค้าไทยค่ะ เราก็เลยคิดว่าเป็นโอกาสที่เราจะช่วย พี่น้องคนไทยที่เขามีความสนใจจะไปค้าขายในพม่า แล้วเราก็ทำมาตั้ง สิบห้า ปีแล้ว เราคิดว่าประสบการณ์ที่เรามีเนี่ยจะช่วยพี่น้องให้เข้าไปค้าขายในประเทศพม่าได้เป็นอย่างดีค่ะ งานที่โบสถ์ก็คือส่วนที่รับผิดชอบในโบสถ์ก็คือเป็น ผู้นำโบสถ์ แล้วก็ยังทำเกี่ยวกับพวกสอนเด็กอะค่ะ ก็คือจะถนัดเรื่องสอนเด็กนะคะ แล้วก็ทำกับข้าวบ้าง ก็รับผิดชอบตามหน้าที่นะคะ แล้วก็แล้วก็ส่วนที่พม่าเนี่ยเราก็ เข้าไปช่วยพี่น้องเวลาประสบอุทกภัยหรือว่าแผ่นดินไหว เราก็จะเข้าจะมีทีมนะคะ แล้วก็เข้าไปช่วยเหลือพี่น้องที่นั่น เราจะรวบรวมเงินกัน แล้วเราก็จะ ไปบริจาคให้กับพี่น้องพม่านะคะ เพราะว่า พระเจ้าก็คงจะนำมาทางนี้ <laughs> แล้วก็จะมี ที่ช้องตานะคะ จะมีโบสถ์กะเหรี่ยง ซึ่งเราดูแลกันมานานนะคะ คือเขาจะเป็นโบสถ์เล็กๆ ไม่ค่อยใหญ่ เคยถูกสั่งปิดด้วย แล้วก็เราก็ไปให้ผู้ใหญ่ช่วยให้เปิด เพราะว่าพม่าเนี่ยห้ามเปิดโบสถ์ใหม่ ที่ทำอยู่ทุกวันนี้ก็คือเอาบ้านนะคะ เป็นสองชั้นนะคะ ข้างล่างโล่งๆอะค่ะ เอาไว้กินข้าวกัน แล้วก็ข้างบนเนี่ยเรานมัสการพระเจ้าทุกอาทิตย์นะคะ มีสอนเด็กด้วยนะคะ แต่ว่า ติดป้ายว่าโบสถ์ไม่ได้นะคะ ก็คือก็เหมือนต้องนมัสการไปตามรู้กันเองนะคะว่านี่คือโบสถ์ <laughs> ก่อนหน้านี้เป็นคนที่เกิดมาในครอบครัวคริสเตียนนะคะ แต่ว่าพ่อแม่เนี่ยเสียไปตั้งแต่อายุยังน้อย ก็หลังจากนั้นเราก็เคว้งมาก คือเราก็ไม่ได้แบบอยู่ในทางพระเจ้าเลย จนถึงจบปริญญาตรีนี่คือแบบไม่ได้อยู่ในทางพระเจ้า แต่สิ่งที่เรายังติดนิสัยคือเวลาจะกินข้าวเราก็อธิษฐานใช่ไหมคะ แต่ว่าคือก็ใจก็ไม่ได้คิดอะไรเรื่องพระเจ้าเลยนะคะ แล้วเวลามีปัญหาก็พระเจ้าช่วยด้วย แต่ว่าก็ไม่ได้ไม่ได้แบบจริงจังอะไร จนในที่สุดพอจบปริญญาตรีแล้วเนี่ยก็ เอ่อไปที่ประเทศพม่านี่แหละค่ะไปค้าขายแล้วก็ มีอาจารย์คนหนึ่งซึ่งสอนศาสนาอยู่แต่จริงๆเขาเป็นคุณหมอนะคะเป็นผู้หญิงแต่ตอนนี้เขาไปอยู่อเมริกาแล้วนะคะ คุณหมอคนนี้เขาเป็นคนที่แบบว่า บอกว่า พอเราไปที่โบสถ์ที่พม่าใช่ไหมคะเราไปเข้าโบสถ์ที่พม่าเขาก็บอกว่าเรารับเชื่อหรือยังเราบอกว่ายังเขาบอกว่าเอางี้นี่ถ้าว่างนะทุกวันอังคารน่ะตอนเช้าเนี่ยเขาอ่ะจะไม่ต้องทำงานให้ไปหาเขาที่บ้านแล้วเขาก็จะแบบสอนเรื่องพระเจ้าให้กับเราทุกๆวัน ก็เขาก็แบบทุ่มเทมากทุกอาทิตย์เราเรียนแบบนี้จนถึงสี่เดือนนะคะเต็มๆแล้วก็ตัดสินใจว่าเราจะเดินตามพระเจ้าแล้วนะเราก็รับศีลที่ประเทศพม่าเลย ทุกย่างก้าวที่เดินนี่คือพระเจ้ามีส่วนนะคะบางทีเราเองเนี่ย มักจะแบบ เป็นลูกที่ไม่น่ารักแบบงอแงตลอด บางทีเราก็แบบขี้อิจฉาเราก็ถามพระเจ้าว่าทำไมคนนี้ไม่น่ารักเลยพระเจ้าอวยพรเขาแล้วเราล่ะอะไรเงี้ยคือแบบจะชอบทะเลาะกับพระเจ้าเป็นประจำแต่ตอนหลังพอเราพอเจอปัญหาอะไรมากๆเข้าเราก็เริ่มรู้ว่าจริงๆอ่ะ เหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นพระเจ้ากำลังสอนเราให้เราเป็นคนที่ถ่อมใจให้เราเป็นคนที่เดินในทางพระเจ้าได้อย่าง สง่างามคือไม่ใช่ว่าเราเป็นคนที่ไม่สมบูรณ์แล้วก็ เดินแบบตะกุกตะกักล้มมั่งอะไรมั่งมีหลายเหตุการณ์มากเลยถ้าเล่าไปเนี่ยก็โหจะยาวมากนะคะไม่สามารถ จะเล่าได้หมดนะคะก็คืออย่าง ที่ผ่านๆมาเราเคยขาขายพวก เอ่อเรียกว่าไงล่ะงานประมูลของรัฐบาลพม่าซึ่งแบบใครๆก็เข้าไปลำบากพอสมควรแต่เราก็เคยเข้าไปทำตรงนี้อยู่พักใหญ่นะคะการที่พระเจ้านำเนี่ยทำให้เราเนี่ย ไม่เคยขาดทุนในการงานประมูลงานประมูลเนี่ยเขาไม่ได้จ่ายเป็นดอลลาร์เขาจะจ่ายเป็นจาร์ดซึ่งเป็นแบบเงินที่ไม่มั่นคงแล้วก็แบบจะขึ้นเคลื่อนไหวแบบน่ากลัวอยู่ตลอดมันจะสวิงอยู่ตลอดเวลา เราก็แบบอธิษฐานตลอดเวลาได้งานประมูลเราจะอธิษฐานว่า เมื่อเรารับเป็นจาร์ดเนี่ยอย่าให้ค่าเงินเปลี่ยนถ้าค่าเงินเปลี่ยนเราจะขาดทุนทันทีเลยนะคะ ตลอดเวลาที่ผ่านมาเราก็ไม่มีเปลี่ยนจนในที่สุดเนี่ย พระเจ้าก็คงจะบอกเราว่าหยุดทำได้แล้วตรงนี้เพราะว่าเรากำไรน้อยลงทุกวันเพราะว่ามีคู่แข่งเข้ามาเรื่อยๆเขาก็จะมาตัดราคาเรื่อยๆเรื่อยๆใช่ไหมคะจากที่เราเคยได้กำไรเยอะเราก็จะได้กำไรน้อยลงเรื่อยๆจนในที่สุดเนี่ยมีอยู่ครั้งนึงเราก็ตัดสินใจว่าครั้งนี้เราจะไม่เข้าประมูลนะเพราะว่าถ้าเข้าปุ๊บถ้าค่าเงินเปลี่ยนหรือว่าอะไรเนี่ยเพราะว่ากำไรเราเหลือน้อยมากละ เสร็จละปรากฏว่างวดนั้นมีบริษัทที่ได้ไปนะคะ งานเดียวกันคือประมูลเหล็กพิมพ์ของรัฐบาลคือเรารับงานเหล็กพิมพ์ของรัฐบาลมาปุ๊บ ค่าเงินเปลี่ยนจากสิบเอ็ดจาร์ดต่อหนึ่งบาทกลายเป็นสิบแปดจาร์ดต่อหนึ่งบาทซึ่งเราแลกกลับมายังไงเราก็ขาดทุน ย่อยยับงวดนั้นถ้าเกิดเราทำเราจะขาดทุนประมาณสิบล้านค่ะสิบล้านบาทนะคะทำให้ก็ขอบคุณพระเจ้าที่เราผ่านตรงนั้นมาได้ตัดสินใจว่าเราไม่โลภไม่ทำเพราะว่าพระเจ้านำจริงๆค่ะ ครอบครัวเรามีกันแค่สี่คนพ่อแม่ลูกนะคะ ไม่นับญาติเราญาติเราจะเยอะหน่อย ครอบครัวเราที่บ้านนี้อยู่กันแค่สี่คน แล้วก็มีน้องที่เป็นลูกจ้างอีกหนึ่งคนนะคะ ทุกคนเนี่ยมีส่วนช่วยมาก คืออย่างน้องเนี่ย น้องที่ทำงานบ้านเขาก็เป็นคริสเตียนนะคะ เขาไม่เคยแบบว่าทำให้เราจะต้องมาห่วงบ้านว่า บ้านสะอาดไหม ลูกจะกินอะไร อะไรเงี้ย คือเขาจะช่วยเราตรงนี้ได้มาก จนเรามีหัวที่จะไปคิดค้าขายอะไรของเราได้ เพราะว่าเขาเป็น backup ที่ดีนะคะ แล้วก็สามีเนี่ยคือไม่เคยว่าไม่เคยอะไร เวลาเราตัดสินใจผิดพลาดหรือว่าเรา ท้อใจเขาก็จะคอยเป็นกำลังใจให้ เวลาเราล้มจนลุกไม่ไหวเนี่ย คนที่ลุกขึ้นมาลุยก็คือสามีนะคะ เพราะปกติสามีเนี่ยจะเป็นคนนิ่งๆไม่อะไร แต่พอถ้ามีปัญหาปุ๊บ พวกเราก็จะอธิษฐานด้วยกัน ไม่มีการซ้ำเติมว่าเธอทำพลาดมานะ เธอทำให้ครอบครัวล้มเหลวเจ๊งอะไร ทุกอย่างเนี่ย คือเขาไม่เคยซ้ำ เขาบอกว่าเสียเงินเท่าไหร่อ่ะ ไม่ได้ คือเขาบอกว่าเสียเงินเยอะแค่ไหนไม่ว่า แต่อย่าท้อใจ ก็เขาก็จะสามีก็จะให้กำลังใจแล้วก็ไม่เคยว่าเขาก็จะบอกว่า เนี่ย เสียเงินมากมายทำเสียเงินมากมายอะไรเขาก็จะไม่ไม่ไม่เสียใจเท่ากับเราท้อใจ เพราะว่าเรามีพระเจ้าอยู่เราไม่ต้องท้อใจแล้วก็เราไม่ต้องแบบ ท้อแท้ให้เราสู้ต่อให้เรารู้ว่าเรามีพระเจ้าเป็น backup อยู่ ข้อพระคัมภีร์ที่ อยู่ประจำใจเลยนะคะที่ท่องที่ท่องอยู่ประจำก็คือสดุดีบทที่หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดข้อหนึ่งถึงสองนะคะคือ ข้าพเจ้าเงยหน้ามองดูภูเขาความอุปถัมภ์ของข้าพเจ้ามาจากไหนความอุปถัมภ์ของข้าพเจ้ามาจากพระเจ้าผู้สร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลกค่ะเพราะว่าข้อความนี้ทำให้เรารู้สึกว่า เรามี backup ที่เข้มแข็งมากเพราะว่าตัวเองเนี่ยเป็นเด็กกำพร้าคือไม่มีพ่อแม่อยู่ละ ทำให้เราเนี่ย มันเคว้งคว้างนะคะคือพี่น้องก็ไม่สามารถจะมาช่วยอะไรเราได้เราต้องเดินด้วยตัวเองมาตลอด เมื่อเรากลับมาอยู่ในทางพระเจ้าเราก็เลยรู้สึกว่าเรามี backup ที่ดีพระเจ้าเนี่ยอวยพรเราพระเจ้ามองดูเราอยู่ตลอดเวลาทางที่ดีที่สุดสำหรับเราทุกคนก็คือการที่ติดสนิทและก็อยู่ในทางของพระเจ้าเพราะว่าเมื่อเราไม่ติดสนิทกับพระเจ้าเราไม่สามารถจะทำอะไรได้จริงๆในชีวิต ค่ะ confirm